พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เธอชรอยคงเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉัน
เห็นรองเท้าคู่นี้แล้วนึกถึงพ่อสมัยก่อนจัง แม่เคยบอกว่า สมัยนั้นพ่อเป็นหนุ่มนักเต้นที่หาตัวจับยาก ใครๆ ต่างก็ยกนิ้วให้
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
คุณคะ เป็นอะไรไหมคะ คุณ
หลังจากวันที่พ่อล้มลง อะไรหลาย ๆ อย่างก็เปลี่ยนไป อย่าว่าแต่ลุกขึ้นเต้นเลย แค่เดินก็ทำได้ยาก ใครจะไปรู้ว่าชีวิตของพ่อจะพังเพราะบ้านหลังนี้ ยังดีที่คุณหมอบอกว่าเรายังพอช่วยพ่อได้ ด้วยการสร้างบรรยากาศดี ๆ ในบ้าน และต้องระวังอย่าให้พ่อหกล้มซ้ำอีก เราคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออชรอยคงเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือผู้สร้างมา
เพราะทุกพื้นผิวสำคัญต่อชีวิต Proact